เอาละครับ ก็สวัสดีครับพบกับช่อง Channel กันแล้วครับเราอยู่ในเกม Dunless นั่นเองครับ เป็นเกม เออคล้ายๆว่าแบบพวกตีพวกมังกรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมเล่นในคอมปกติ ผมก็เพิ่งมาเล่นในคอมครั้งแรก ปกติผมเล่นใน Nintendo Switch เนาะ ผมก็เลยจะถนัดในนั้นกว่านะคะ ก็อาจจะแหลกนิดหน่อยเพราะผมไม่ได้เล่นในคอม ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะไป ผมเล่นมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อเล่นใน PlayStation กับในคอมเหมือนผมนะฮะ อ่า อันนี้เป็น อ่า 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 กระโดด เอ้ย เจ๋ง เออ อ๋อ เออ โอ้ยเพื่อนมาแล้วมาแล้ว อ่า ถึงแล้วถึงแล้วนะทุกคน อืม ปกติผมถนัดกระโดดไง มาแล้วเพื่อน โอ้โห แหลกจัด แหลก แหลก ความแหลกนี่มันอะไรกัน โอ้ย อย่างแหลก โอ้โอ้โห โอ้ย แหลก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  เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะ เออ โอ้โห เต็มเต็มหางเลย ฮัลโหล อืม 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 โอ้ย อืม นี่ นี่ไง ตีไปเลย ตี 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 ตูม โอ้โห มันเปลี่ยนที่แล้วสินะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ฮ่า V กับ V อ๋อ โอ้ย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  จริงจังเกมมิ่งโอ้ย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 โดนตะปบโดน โอ้ย หลบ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 ก่อนหลบก่อน เพื่อนเพื่อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว อ๋อยังอยู่เหรอ ถอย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 ก่อนแหลกแหลกแหลกเอ้ยแหลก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  อ่ามันไปแล้วเหรอ
Taking out a behemoth's tail is always a smart move, but especially when you're facing a behemoth like the Hellion that uses its tail so effectively. Break that tail, and you'll spend a lot less time getting flattened into a pool of lava.
อ้า แง่ล่วง เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไหนต่อ เออ เล่นแหลกๆก็แอบเสียวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย มาแล้วนะทุกคนอืม โอ้ย จ้า ตุ้มแตกไปเด้ โอ้ย อืมตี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  ตีมอนฮะตีมอนจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้ง เพื่อนเพื่อน โอ้โห เพื่อนมันจะตายแล้วล่ะนะ โอ้ย ดูก่อน แถวนี้มี ที่ดูดไหมเนี่ย คือ อ่า challenge เสร็จไปแล้วหนึ่งโอ้ยโอ้ยถอยก่อน อ๋อ เรียบร้อย แตกไปเด้ คอม คอม และ PlayStation โฟร์ โอเค ก็เกมนี้นะคะ หาโหลดได้ทาง ถ้ามันเป็น Nintendo Switch หรือพวก PlayStation หรือ Xbox นะคะ ก็จะหาโหลดทางมันจะมีเป็นของพวกเป็นช็อปของมันนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในคอมพิมพ์ไปเลยว่า Duntless D U N T L E S S Duntless นะครับ อันนี้ไงมาแล้ว เฮ้ สวัสดีทุกคนด้วยล่ะนะ นี่รับเลย ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อยากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย